สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับนะครับมาอัปเดตให้พี่นะครับว่านะครับพี่ๆถามว่ายังพอมีรายการไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวนี้ครับเรามารับชมไม่ชายนะครับ ก็มีรายการหนุนดวงแล้วก็หลวงปู่อ่าอิ่มยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่สวงเจริญพรนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ได้รับชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ชายนะครับลองเลือกกันดูนะครับนะ วันนี้มาแบ่งปันให้พี่เช่นเคยครับในราคาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ ถูกใจองค์ไหนนะครับ ปิดกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากรายการหนุนดวงกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับ อี พี เย็นนี้ครับหนุนดวงเริ่มจากรายการอาปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรนะครับเลข code number หมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทพอพี่พร้อมจะส่งฟรีนะครับถึงหน้าบ้านเลยรายการที่หนึ่ง รายการที่สองมาเป็นลงยาน้ำเงินครับคุยพื้นลงยาจีวรสวยๆพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สองกับหลวงปู่อิ่มรุ่นหนุนดวงครับรายการนี้รายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเลข code number สองแปดห้านะครับเลข code number สองแปดห้าครับรายการนี้เป็นรายการที่สามนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับนะลงยาจีวรนะครับรายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งฟรีครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ครับเป็นเนื้อสตะเนื้อทองเหลืองไม่เหมือนมหาชนวนนะต่อโค้ดเก้ารอบเลข code number สามสามองค์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ไหนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะรายการหนุนดวงรายไหนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามารถจับคู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะสามารถจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะ ตั้งแต่รายการที่สองถึงรายการที่ รายการที่สามนะครับรายการที่สามถึงรายการที่เจ็ดนะครับนะคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะต่อมาครับรายการที่ห้าครับรายการที่ห้ารายการนี้เลข code number หมายเลขสามศูนย์รายการนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกรายการนี้ฝังเพชรนะฮะตรงสังคติเลข code number หมายเลขสองสามครับนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะพ่อท่านอิ่มครับนะหนุนดวงครับรายการนี้เป็นรายการที่หก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะต่อมาครับรายการนี้นะครับโอ้โหนะเป็นเนื้อทองเหลืองผิวลุ้งเลข code number สองห้าเก้าเลข code number สองห้าเก้าลงยาจีวรครับรายการนี้รายการที่เจ็ดครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะตั้งแต่รายการที่สองถึงเอ้ยรายการเด่นรายการที่สามถึงรายการที่เจ็ดจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงรมดำลุ้นเซอร์ไพรส์ลงยาแดงครับเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเลข code number หนึ่งสองเจ็ดรายการนี้แบ่งปันที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับแบ่งปันที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการนี้เป็นรายการที่แปดครับ นะครับตั้งแต่รายการที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สามารถจับคู่ได้คู่ละสองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะมาเริ่มจากรายการที่เก้าเลยรายการที่เก้ารายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดเก้ารอบเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดองค์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งครับรายการที่เก้าต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบครับนะเนื้อเดียวกันครับพี่ชายองค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองเลขแม่ทัพครับเลขรองแม่ทัพครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะครับแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับนะใครรับสองคู่ผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยรับสองคู่ขึ้นไปทั้งปู่อิ่มทั้งอ่าทั้งพิมพ์เหรียญกลมทั้งพิมพ์เหรียญยืนใครรับคู่ใครรับสองคู่ขึ้นไปผมคิดเพียงคู่สองคู่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะมาฮะลุยกันต่อกับเนื้อทองแดงมันปูครับเลขเบอร์สองศูนย์แปดรายการที่สิบเอ็ดครับนะรับไปพี่ชายนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่หนึ่งนะองค์เดียวหนึ่งร้อยห้าสิบพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสองเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขสองสามสามเนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่ว้าวองค์นี้จะสวยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่สิบสองเอ้ยรายการที่สิบสองฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบสามครับสิบสามรายการนี้เนื้อทองแดงรมดำเลขโค้ดเบอร์ห้าหนึ่งฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าหนึ่งครับรายการที่สิบสามนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดแปด สิบสี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดแปดครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับนะตั้งแต่รายการที่นะฮะเดี๋ยวผมนับให้ ตั้งแต่รายการที่เก้านะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยจับคู่สองร้อยห้าสิบยกคู่สองคู่ขึ้นไปพี่สี่ร้อยพอนะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้า สิบห้าเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับเลข code number นะฮะหมายเลขหนึ่งเก้า มองไม่เห็นอีกฮะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดเหรอพี่หนึ่งเก้าอะไรนะพี่ไปลุ้นนะ หนึ่งเก้าอะไรทุกอย่างเนี่ยเอาไปลุ้นเอาเองดีกว่านะอ่าสวยๆผิวลุ้งแบบนี้นะฮะรายการที่สิบห้าเป็นลุ้นเลขเอาเองนะครับรายการนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกครับสิบหกนะครับรายการนี้นะครับเนื้อทองแดงมหาชนวนด้วยองค์นี้เลขเบอร์สองเก้าหกนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับสองคู่รับไปเลยสี่ร้อยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับมาเป็นเหรียญจำปีเจริญพรนะครับของหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินรุ่นเจริญพรครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงาเลขคนเบอร์นะครับหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งสามรายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสองคู่นะจับคู่นะครับเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่ สิบแปด สิบแปดเลขค้นเบอร์สี่แปดหกเจ็ดนะครับสิบแปดเลขค้นเบอร์สี่แปดหกเจ็ดครับนะสิบแปด ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้า สิบเก้าเลขค้นเบอร์สี่สี่สองห้า สิบเก้าเลขค้นเบอร์สี่สี่สองห้าครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบรายการที่ยี่สิบเลขค้นเบอร์สามศูนย์เก้าสาม สามศูนย์เก้าสามครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดเลขค้นเบอร์สองสองเก้าสามครับสองสองเก้าสามครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองนะครับจะเป็นนะครับนะท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นท้าวสุเวสเวสสุวรรณนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสี่รุ่นชัยชนะครับรุ่นนี้จะเป็นนะครับหลวงปู่เวิร์นะครับพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุยันพระอาจารย์ธรรมดลนะครับนะฮะและอีกหลายเกจิคณาจารย์ร่วมพุทธาภิเษกครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับนะบอกเลยนะฮะเก็บได้เก็บครับพี่ชายนะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นชัยชนะครับวันนี้ครับมีมาให้สามองค์สามรายการครับแบ่งปันให้พี่เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมจัดส่งครับรายการนี้เป็นรายการยี่สิบสองฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการยี่สิบสามครับยี่สิบสามรายการนี้ฮะ ไปนะพี่นะรายการยี่สิบสามเป็นเนื้อทองเหลืองครับนี่ฮะ ขัดเงาครับนะเนื้อทองเหลืองขัดเงาครับพี่นะรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้าครับนี่ฮะ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกครับ <coughs> สิบหกเป็นลมดำครับ สิบไอรายการที่พี่สิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำครับรายการยี่สิบสี่เนื้อทองแดงลมดำครับเลขนะแบ่งปันพี่องค์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับรายการยี่สิบสี่นะครับแต่ถ้าพี่นะฮะรับสามองค์คู่กันนะครับผมขอแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอขอแบ่งปันพี่ๆเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ได้รับสามองค์เลยไปบูชากันเลยนะครับสุดยอดเกจิคณาจารย์นะครับพุทธาภิเษกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพวาระนะครับคร่าวๆนะครับเก็บได้เก็บผมได้มาแค่สามองค์นะนี่ฮะ นะครับและที่สำคัญนะครับนะรายการรูปหล่อจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ของรุ่นนี้นะครับนะไม่ได้มีหายง่ายนะครับได้มาสามองค์ก็มาแบ่งปันให้พี่นะครับนะสำนี้ครับนะก็นะครับขออีกสองรายการนิดนึงครับตอนนี้นะเสมาที่ผมเปิดเมื่อวานนะฮะตอนนี้อัปเดตเหลืออยู่สององค์สุดท้ายแล้วพี่นะครับรายการนี้ต่อเลยรายการยี่สิบห้ารายการองค์นี้รายการยี่สิบห้ารับนะเป็นเนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งหกครับมหาชนวนเนื้อผิวมะขามลงยาซุ้มแดงขอบแดงลงยาเสือโคร่งด้านในลงยาจีวรปู่คีบรุ่นนี้รุ่นเสือคาบแก้วครับ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการยี่สิบห้านะครับเหลืออยู่สององค์ท้ายให้พี่นะอัปเดตให้สักหน่อยนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบหกรายการนี้ลงยาเหลืองขอบแดงนะครับซุ้มเขียวครับลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบสองครับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกครับนะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่เหลืออยู่สององค์สุดท้ายยังไงก็คุ้มครับพี่เก็บได้เก็บนะนะครับสำหรับนี้ต้องมีแบ่งปันที่พายนะครับยี่สิบหกรายการให้พี่ชายลองเลือกกันดูชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ